สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ สวัสดี วันพฤหัสที่หนึ่งธันวาอ่าไม่ใช่ธันวาดิกุมภาพันธ์ครับสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดครับกลับมาเจอกับผมอีกแล้วเกาะขอบโต๊ะวิเคราะห์บอลครับมาเจอกับผมป่าเล็กเคเอ็นสปอร์ตครับ เป็นไงกันบ้างครับเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ เราเดินสายกลางกันอีกแล้วครับ เมื่อคืนนี้ก็ สดชื่นไปหนึ่งเสมอไปหนึ่งและก็หลับไปหนึ่งคู่ที่ได้สดชื่นก็ไม่มีใครฮะหงแดงลิเวอร์พูลครับสามารถเปิดบ้านยำใหญ่ใส่สิงโตน้ำเงินครามเชลซีไปได้สี่ประตูหนึ่งครับคู่นี้กินเต็มแบบแน่นๆเน้นๆทั้งสูงทั้งต่อสบายใจครับตัวอีกหนึ่งคู่ที่ยกก็เป็นแอตมาดริดครับแบกมาหนึ่งลูกก็สามารถเปิดบ้านเฉือนเอาชนะ ลาโยเบยกาโนไปได้ สองหนึ่ง คู่นี้เสมอยกกันไปส่วนหนึ่งคู่ที่ทำไม่ได้คือบราก้าครับฟอร์ม สภาพเกะเหมือนจะละล้าเมื่อคืนน่ะทำได้เพียงเปิดบ้านเสมอกับทีมบัวอย่างซาเวตไปได้ หนึ่งหนึ่ง ก็ยินดีกับสมาชิกทุกท่านครับที่ได้สดชื่นกันไป ก็วันนี้เหมือนเดิมแอดก็คัดมาเน้นๆเนื้อเนื้อสามคู่สามลีกแต่วันนี้แค่สองลีกพรีเมียร์ลีกกับลาลิก้าสเปนเท่านั้นแต่สามคู่เหมือนเดิมเอาข้อมูลแน่นๆหนักๆมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังก่อนก่อนจะทำการตัดสินใจอะไรลงไปในค่ำคืนนี้ก่อนรับชมรับฟังกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดแจ้งเตือนไว้ด้วยครับ ไลฟ์สดทีไรโดนบ่นทุกที ว่าแอดโหไม่เห็นแอดเลยตอนไลฟ์เห็นแต่ลอยทุกทีเลยก็กดแจ้งเตือนไว้เลยครับไม่หนักหนาอะไรจดไปเลยแล้วใครอยากเข้ากลุ่มอยากเข้าไปรับแนวโครงการเพิ่มเติมตัวนี้ตัววีตัวติดดาวแอดไลน์หน้าช่องเข้าไปครับกลุ่มเราเข้าฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นครับโดยเฉพาะใครเป็นสายบอลสดบอกแล้วว่ากลุ่มเราเป็นสองรองใครอย่างแน่นอนแอดไลน์เข้าไปฮะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าคู่แรกครับเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ เวสต์แฮมครับจะเปิดบ้านลอนดอนสเตเดียมครับรับการมาเยือนของบอร์นมัธครับคู่นี้เตะกันในเวลาตีสองครึ่งฮะ คู่นี้ต้องบอกว่าเกรดบอลไม่ได้ห่างกันไกลมากสักเท่าไหร่ฮะสำหรับคู่นี้ฮะและต้องบอกว่าเวสต์แฮมช่วงหลังๆเหมือนฟอร์มของเขาเองจะ drop ลงไปนะฮะเหมือนจะฟอร์มจะ drop drop ลงไปหน่อย ลักเป็นชอบเดินสายกลางเหมือนแอดอีกแล้วก็ห้านัดหลังสุดชนะหนึ่งเสมอสามและแพ้ไปหนึ่งแต่ในลีกถือว่าดีนะอันดับในลีกอยู่อันดับหกมีลุ้นได้ไปบอลยุโรปเลยทีเดียวครับส่วนบอร์นมัธห้าเกมหลังสุดฟอร์มก็ ยังแพ้ชนะสลับกันไปครับก็ชนะสามแพ้สองและสองนัดหลังสุดนี่แพ้รวดมานะบอลในลีกของบอร์นมัธแต่ยอมรับได้ครับเพราะแพ้สเปอร์และก็แพ้ลิเวอร์พูลฮะซึ่งส่งบอลมันต่างกันอยู่เลยฮะค่ำคืนนี้เป็นทาง เวสต์แฮมเจ้าบ้านแบกมานิดหน่อยต้องการหนึ่งลูกเพื่อให้ได้สดชื่นแต่ เนื่องจากศักยภาพของทีมมันไม่ได้หนีกันสักเท่าไหร่ฮะแล้วฟอร์มก็ เอ่อค่อนข้างที่ช่วงหลังเวสต์แฮมค่อนข้างที่จะชนะยากฮะจะหนักไปทางเสมอและค่ำคืนนี้ถ้าเจ้าบ้านแบกมาอย่างนี้ขออิงบอลมัดไว้ก่อนในค่ำคืนนี้น่าจะบุกไปแบ่งแต้มคว้าหนึ่งแต้มกลับบ้านได้สำหรับบอลมัดค่ำคืนนี้ฮะคู่แรกไปบอลมัด สบายตัวฮะส่วนคู่ที่สองครับเป็นใครไปไม่ได้ครับยืดหน่อยฮะ วูลแฮมตันครับจะเปิดโมริดิวกาวครับรับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ คู่นี้จะเตะกันในเวลาตีสามสิบห้าฮะ คู่นี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่พรีเมียร์ลีกเตะสองคู่ฮะที่จะเตะกันในค่ำคืนนี้วูลแฮมตันเจ้าบ้านครับห้าเกมหลังถือว่าโอ้โหดูดีขึ้นมาเลยฮะสามารถถีบตัวเองขึ้นมาจากโซนท้ายๆนะขึ้นมาอยู่อันดับกลางๆนะสิบเอ็ดเลยห้านัดหลังสุดชนะสามเสมอสองไม่แพ้ใครด้วย แล้วก็ ถือว่าทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวส่วนทัพปีศาจแดงเหมือนเดิมครับยังปรับตัวไม่ได้เหมือนเดิมครับครึ่งฤดูกาลแล้วก็ยังปรับตัวไม่ได้ยังหาฟอร์มตัวเองไม่เจอและวิธีการเล่นของตัวเองไม่เจอห้านัดหลังสุดแพ้ชนะเสมอสลับกันไปก็ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับจากทุกรายการ อยู่อันดับเก้าลูกลงมาอยู่อันดับเก้าแล้วแมนยูอ่ะมีคะแนนมากกว่าวูลแฮมตันแค่สามแต้มนะฮะสำหรับแมนยูครับก็วูลแฮมตันสามเอ่อยี่สิบเก้าของเราสามสิบสอง คุณนี้บอกว่าราคาเปิดมาเสมอรักใครชอบใครไปเลยครับแต่ แฟนแมนยูค่ำคืนนี้ขออิงไปทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแอดฟันธงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบ่งแต้มได้ไม่แพ้ ก็คู่นี้มองลงมาจากที่สูงได้ครับน่าจะมีสองลูกครึ่งถึงสองลูกครึ่งกับสามเพราะ แมนยูก็ค่อนข้างเสียประตูง่ายนะฮะถึงแม้ว่านัดนี้จะได้ทั้งลุคชอและ อ่าลิซันโดมาร์ติเนสกลับมาแล้วก็เถอะฮะแต่ น่าจะยังอีกนิดหน่อยเพราะเพิ่งหายเจ็บกลับมาเพิ่งได้ลงแค่นัดสองนัดนัดที่แล้วก็เสียสองลูกแบบไม่น่าเสียก็ต้องบอกว่า ยังเป็นปัญหาของแมนยูฮะเสียง่ายๆเสียไม่น่าเสียนั่นแหละครับปัญหาแมนยูครับ สองลูกครึ่งถึงสองลูกครึ่งควบสามคู่นี้ไม่ต้องคิดอะไรมากไปสูงได้ครับแต่ใครแฟนผีไปเสมอนะฮะอย่าไปต่ออย่าไปลองครับลองได้แต่รู้สึกว่าเลทน้ำมันจะไม่ค่อยสวยไปเสมอนะฮะกลางๆได้ลุ้นแน่ยาวๆครับ และก็คู่สุดท้ายครับเป็นศึกลาลิก้าสเปนนัดตกค้างฮะนัดที่ยี่สิบสองครับเกตาเฟ่ฮะจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของรองจ่าฝูงณเวลานี้ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดคู่นี้เตะกันในเวลาตีสามตรงครับเกตาเฟ่ต้องบอกว่าเพิ่งเรียกความมั่นใจกลับมาจากนัดที่แล้วฮะที่สามารถเปิดบ้านเอาชนะกรานาดาไปได้สองต่อศูนย์แต่ภาพรวมฟอร์มยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพราะก่อนหน้านัดอ่าก่อนหน้านั้นหน้าสามนัดก็ ไม่ชนะใครแพ้ไปสองและเสมอไปหนึ่งแต่ครับ ต้องบอกว่าเกมในบ้านของเกตาเฟ่เด็ดมากครับอย่างที่บอกครับถึงได้ทำคะแนนมาอยู่กลางอันดับสิบได้นะตอนเนี้ยห้านัดหลังสุดในบ้านชนะไปสี่และชนะรวดด้วยนะฮะชนะรวดด้วยครับสำหรับเกตาเฟ่ และก็ในบ้านแพ้ครั้งเดียวจากสิบสามนัดหลังสุดต้องบอกว่าในบ้านเก็บแต้มได้มันกอบเป็นกำจริงๆสำหรับเกตาเฟ่ครับส่วนเรอัลมาดริดตามหลัง คิโรน่าอยู่หนึ่งคะแนนฮะและแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดถ้าชนะค่ำคืนนี้จะขึ้นเป็นจ่าฝูงแทนนะฮะจะมีแต้มมากกว่าสองเพราะคิโรน่า มี ห้าสิบเอ็ดขอเรอัลมาดริดมีห้าสิบครับก็ต้องบอกว่าเรอัลมาดริดค่ำคืนนี้น่าจะมาเน้นครับและต้องการแค่ลูกเดียว ต้องการแค่ลูกเดียวก็จะได้สดชื่นแล้วพอมา ควบครึ่งแล้วง่ายๆอ่ะมาควบครึ่งแล้วต้องการลูกเดียวก็จะได้ยิ้มมุมปากกันแล้วแอดว่าน่าจะ ทำได้สำหรับเรอัลมาดริดค่ำคืนนี้ฮะเพราะ หลุดแพ้หลุดเสมอนี่ถือว่าเสียหายนะฮะเพราะนี่คือแต้มที่มันค้างอยู่ฮะถ้าได้สามแต้มจะดีมากฮะถ้าเสมอก็จะ แต้มแค่เท่ากับคิโรนาและลูกได้เสียคิโรนาค่อนข้างดีกว่าด้วยนะถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ผมว่าเรอัลมาดริดมาเน้นหนึ่งลูกมีแน่สำหรับเรอัลมาดริด ถึงแม้ว่าเกตาเฟ่เล่นในบ้านดีฮะและกองหน้าของเขามาหมดแล้วค่ำคืนนี้ก็น่าจะพร้อมรบใส่กันพอสมควรทั้งอูนัสอันบานและก็ บาค่าโมโยลันรวมทั้งตัวทีเด็ดของเราอีกตัวหนึ่งฮะ เมสันกรีนวูดพร้อมลงเป็น super sub อยู่แล้ว คุยสาม คิดเลยมากไปมาดริดครับสรุปสามคู่ค่ำคืนนี้ครับบอร์นมัธแมนยูแล้วก็เรอัลมาดริดรับรอง สดชื่นฮะอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดแจ้งเตือนไปด้วย เดี๋ยว <laughs> เวลาไลฟ์สดจะไม่เห็นแอดอีกยังไม่ได้แนวโครงการที่สวยนะฮะส่วนใครอยากรับแนวโครงการเพิ่มเติมตัวเน้นตัววีตัวติดดาวหรือแนวโครงการสวยๆที่เราคัดสรรไว้ให้ไปเอาในกลุ่มได้เลยแอดไลน์หน้าช่องเข้าไปกลุ่มเราเข้าฟรีนะครับจะไปเจอกับแอดก่อนบอกอยากเข้ากลุ่มพิมพ์อยากเข้ากลุ่มไปเดี๋ยวแอดสมัครสมาชิกและโยนเข้าไปเลย สมัครฟรีครับเข้าฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายแรงสิ้นครับ อย่าลืมแล้วก็ฝากติดตามช่องทางอื่นด้วยฮะ Facebook เซียนเล็กกินเต็มเพจเกาะขอบโต๊ะวิเคราะห์บอลแล้วก็ YouTube เซียนเล็กกินเต็มผมจะสรุปทุกอย่างในกลุ่มนะพวกนั้นจะสรุปทุกอย่างเลย ทั้งสดชื่นแค่ไหนอยากรู้ไปดูครับไม่บอกเราจะหาว่าคุยแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านได้สดชื่นแจ่มใสตื่นมารับทรัพย์กันเหมือนเดิมวันนี้ไปแล้วฮะสวัสดีครับ